เคยนึกสงสัยกันเล่นๆไหมครับว่าในทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันเกิดการเดินทางที่น่าทึ่งอะไรขึ้นบ้างในร่างกายของเรา วันนี้เราจะมาติดตามเส้นทางของลมหายใจเพียงครั้งเดียวนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
คืออากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้แค่ลอยเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่มันมีภารกิจที่สำคัญมากๆเลยต่อการมีชีวิตอยู่ของเรา แล้วภารกิจที่ว่าน่ะมันคืออะไรกันแน่ และนี่แหละครับ ภารกิจหลักของมัน ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิง แล้วก็กำจัดขยะให้กับร่างกายนั่นเอง ออกซิเจนน่ะเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่เซลล์ทุกเซลล์ต้องการเพื่อสร้างพลังงานให้กับทุกกิจการที่เราทำไม่ว่าจะเดินจะวิ่ง หรือแม้กระทั่งตอนที่เรากำลังคิดอยู่นี่แหละครับ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสียที่ต้องถูกกำจัดทิ้งไป เอาละครับ การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด่านแรกที่เราจะผ่านเข้าไปก็คือ ทางด่วนฟอกอากาศครับ ซึ่งเป็นเส้นทางเริ่มต้นที่มีระบบป้องกันอันชาญฉลาดติดตั้งเอาไว้อยู่
จมูกของเรานี่ไม่ใช่แค่ทางผ่านของอากาศธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องกรองและปรับสภาพอากาศชั้นเยี่ยมเลยล่ะ ขนจมูกเนี่ยจะทำหน้าที่ดักจับพวกฝุ่นละออง สิ่งแปลกปลอมต่างๆ ในขณะที่โพรงจมูกก็จะช่วยปรับอุณหภูมิและความชื้นของอากาศ ให้พอดีเป๊ะ ก่อนที่จะส่งต่อไปยังปอดที่บอบบางของเรา
หลังจากที่ผ่านด่านจมูกมาแล้วนะครับ อากาศก็จะเดินทางลงมาตามท่อลม หรือ trachea จุดเด่นของท่อนี้ก็คือวงแหวนกระดูกอ่อนที่เห็นนี่แหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเสาค้ำยันทำให้ท่อลมของเราไม่แฟบลงในขณะที่เราหายใจเข้าออก นับว่าเป็นการออกแบบที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเส้นทางอากาศจะเปิดโล่งอยู่ตลอดเวลา
พอผ่านท่อลมมาแล้ว เราก็มาถึงศูนย์กลางปฏิบัติการครับ นั่นก็คือปอด แต่ว่าปอดเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ มันเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ต้องอาศัยพลังงานจากกล้ามเนื้อรอบๆ เพื่อขับเคลื่อนการหายใจของเรา
กลไกการหายใจนี่ทำงานสอดประสานกันได้อย่างน่าทึ่งมากเลยครับ ตอนที่เราหายใจเข้าเนี่ยกล้ามเนื้อซี่โครงกับกระบังลมจะทำงานร่วมกัน เพื่อขยายพื้นที่ในช่องอกให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งตามกฎของบอย พอปริมาตรเพิ่มขึ้น ความดันข้างในก็จะลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอก อากาศก็เลยไหลเข้ามาในปอดเองโดยอัตโนมัติเลยครับ ส่วนตอนหายใจออกทุกอย่างก็จะคลายตัว เป็นการบีบพื้นที่เพื่อดันอากาศออกไปนั่นเอง
เอานะครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของการเดินทางแล้วนะ เราจะซูมเข้าไปดูในระดับที่เล็กลงไปอีก ที่ซึ่งการแลกเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในร่างกายกำลังจะเกิดขึ้น
ปลายทางของอากาศที่เดินทางเข้ามาก็คือ ถุงลมเล็กๆ ที่เรียกว่า alveoli นี่เองครับ ในปอดของเรามีถุงลมพวกนี้อยู่เยอะมากๆ เป็นล้านล้านถุงเลย ถ้าเราลองกางพื้นที่ผิวของมันออกทั้งหมดนะ จะมีขนาดใหญ่พอๆกับสนามเทนนิสเลยทีเดียว แล้วรอบๆถุงลมเหล่านี้ก็คือเครือข่ายเส้นเลือดฝอยที่กำลังรอรับของสำคัญอยู่
และที่จุดนี้เองครับคือที่ที่การแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่าการแพร่ ซึ่งอาศัยความแตกต่างของความดันย่อยของแก๊ส คือออกซิเจนที่มีความดันย่อยสูงในถุงลม จะแพร่ผ่านผนังบางๆ เข้าไปในเส้นเลือดที่มีความดันย่อยของออกซิเจนต่ำกว่า ที่นั่นเองจะมีแท็กซี่ที่ชื่อว่าฮีโมโกลบินรอรับออกซิเจน เพื่อขนส่งไปทั่วร่างกาย ในทางกลับกันคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียที่ถูกขนส่งมาในเลือด ส่วนใหญ่จะมาในรูปของไบคาร์บอเนตไอออน ก็จะถูกเปลี่ยนกลับ แล้วปล่อยเข้าสู่ถุงลม เพื่อรอการเดินทางออกจากร่างกายต่อไป
แล้วในลมหายใจออกของเรามีอะไรอยู่บ้างล่ะ จากตรงนี้จะเห็นเลยนะครับว่าไนโตรเจนมีปริมาณเท่าเดิมเป๊ะ เพราะร่างกายเราไม่ได้ใช้ แต่ที่น่าสนใจคือปริมาณออกซิเจนเนี่ยลดลงเหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่ามีการแลกเปลี่ยนแก๊สเกิดขึ้นในปอดของเราจริง ๆ
พอเรารู้แล้วว่าระบบนี้ทำงานหนักและสำคัญกับเราแค่ไหน ก็ถึงเวลามาดูวิธีบำรุงรักษามันกันแล้วล่ะครับ การดูแลปอดให้แข็งแรงเนี่ยก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลย ความสามารถในการรับอากาศของปอด หรือที่เราเรียกว่าความจุปอดเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ โดยทั่วไปแล้วเพศชายจะมีปอดที่ใหญ่กว่าเพศหญิง คนที่ร่างกายแข็งแรงอย่างนักกีฬาก็จะมีความจุมากกว่า และแน่นอนครับว่าเมื่ออายุมากขึ้น ความจุปอดของเราก็จะค่อยๆ ลดลงตามธรรมชาติ
แล้วเราจะดูแลปอดของเราได้ยังไงบ้าง นี่คือข้อแนะนำง่ายๆ ที่ทุกคนทำตามได้เลยครับ ทั้งการออกกำลังกาย การไม่สูบบุหรี่ การหลีกเลี่ยงมลพิษ การทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ และการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรค ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราทำได้ เพื่อดูแลรักษาระบบที่สำคัญนี้ให้อยู่กับเราเป็นนานๆเลยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้นะครับ ว่าทุกลมหายใจเข้าออกที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวนั้น จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการที่ซับซ้อนและสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเรา การดูแลระบบหายใจของเราให้ดี ก็เหมือนกับการดูแลแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของร่างกายนั่นเองครับ